ไปไหน
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ที่มันลอยอยู่ในน้ำอ่ะก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเททิ้ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือ เราก่อนที่เราจะไปกินเนี่ยเราต้องมาแวะทำบุญก่อนนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับผม เราไปดูข้างในกันไป
เอ่ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำ เหมือนจะชวน ใจ พี่หวนครวญคร่ำอาลัย
เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผม
เนี่ย
ก็ผมสั่งนี่มาอันนี้คือจุใจ
ดูใจค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือธรรมดาครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือพิเศษ ผมสั่งมาอย่างละหนึ่งก่อนนะครับผม ธรรมดาก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับโอ้โหพิเศษก็เยอะเช่นกันจุใจนี่โอ้โหจัดหนักจัดเต็มนะครับ ลองชิมน้ำก่อน เข้มข้นดี นะครับมันมีความเผ็ดเพราะเขาชอบทำเผ็ดนะครับ ชามธรรมดานะครับผมชามละ10 บาทนะครับ10 บาทถือว่าได้เยอะนะครับผมไม่ได้น้อยๆเลยนะครับ อ้าว ครับผมครับ วางเลยครับพี่ ขอบคุณครับ แล้วผมก็สั่งลูกชิ้นปิ้งมาอีกแล้วนะครับไม้ละ5 บาทนะครับผม น้ำจิ้มรสเด็ด เราก็สั่งมาอีก2แบบพิเศษนะครับผมก็อันนี้เป็นแบบ แห้งเนาะ เพราะว่าแห้งอย่างที่ผมบอกว่าผมชอบกินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองปรุงกันหน่อย ไม่ต้องปรุงเผ็ดเลยอย่างที่ผมบอก เพราะร้านนี้เขาทำเผ็ดอยู่แล้ว ร้อย แล้วก็มาต่อกระจุกใจนะครับผม แต่ว่าอันนี้พิเศษหน่อยคือมันไม่มีผัก เดี๋ยวมากินดูว่าเราจะหมดไหม
<laughs>
เห็นเขาสั่งจุใจมากินไง โอ้โห กบหน่อยกบหน่อย
จะหมดแล้ว จะหมดแล้วคำสุดท้าย
อันดับแรกความรู้สึกอันดับแรกเลยนะครับ ว่าอะไรรู้สึกร้อนมากๆเลย ควันขึ้นหน้า
เดินลงมาแล้ว เดินมาได้ครึ่งทางแล้วกลับไปเอาแม็ก
จะหมดแล้วนะจ๊ะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว อิ่มจริง บอกได้เลย เจอชามนี้ไปอะจบ อิ่ม
ค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่
315
สุดยอด
ก็จบแล้วนะครับ กินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านต่อนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมฝากกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ด้วยละกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับผมว่าจะไปที่ไหนแล้วจะพาไปกินที่ไหน เจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย